เป็นหนังเกี่ยวกับอะไร
ก็ละครหนังเรื่องนาคบรรพ์ก็เป็น หนังที่พูดถึงตำนานของพญานาคองค์หนึ่งนะครับ แล้วก็ในเวลาเดียวกันก็มี storyline ที่เขาเรียกว่า ขนานกัน แล้วมีสอง storyline ขนานกันนะครับ ก็คือจะเป็น storyline ของตัวละครผมทารินนะครับ แล้วก็ตัวละครทุกๆท่าน ที่อยู่ในหน้าที่แห่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือหนังเรื่องนี้สไตล์ก็จะเป็นแบบ feel เขาเรียกว่าสยองขวัญนิดนึง มี thriller มีดราม่านะครับ
ความเชื่อ
มีความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็อยากให้ทุกคนมาดูว่า เอ้ย พอมีทั้งความแบบอะไรสำคัญคืออยู่ในช่วงของยุคสงครามโลกครั้งที่สองเลยครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนมาดูว่า เอ้ย พอมันมีสอง storyline มาคาบเกี่ยวกันเนี่ย ทางหนังเรื่องนี้จะเล่าออกมายังไงครับ
ยังค่ะ วันนี้วันนี้วันแรกที่เราทำการบวงสรวงค่ะ อาจจะเห็นได้ว่าเราเราอาจจะเป็นภาพยนตร์ต่างประเทศนะคะเพราะแต่ละท่าน หน้าฝรั่งกันหมดเลยนะคะ วันนี้ด้วย
ใช่ ได้ครับ
บทบาท อ่า ใครรับบทอะไรบ้างคะ
ผมเป็นพ่อที่แสนดีครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับ ดีตอนต้นอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้อ่า มันต้องลองคิดดูพ่อดีๆมาอย่างนี้มา
อ่า
ค่ะก็หนูรับบทเป็นลูกของพี่อั๋นค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันว่าจะเจออะไรบ้างค่ะ เพราะว่าค่อนข้างซับซ้อนเลยทีเดียว
ตัวละครชื่ออะไรครับ
ชื่อจินตาค่ะ
อ่าติดตาม
จิตามีพี่ชายด้วย
ใช่ค่ะ มีพี่ชายชื่อจิระค่ะ
จิระ
ดีละ
จิระจิระอยู่ไหนคะ
อยู่นี่ครับ
จำไม่ได้
อยู่นี่ครับ
ค่ะ อ่ะ พี่เจมส์ครับ
ผมรับบทเป็นทารินนะครับ ในเรื่องก็เป็นหนุ่มเสรีไทยที่มีหน้าที่ที่ต้องทำนะครับ แล้วในเวลาเดียวกันก็มาอยู่ในเรื่องราวที่ซับซ้อนที่ว่ากันเนี่ยแหละ จากหนุ่มที่เอ้ยทำภารกิจตลอดเวลาจะมาอยู่ในแบบสถานการณ์แบบนี้แล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องไปรอดูครับ
พี่นกเป็นซ่อนกลิ่นค่ะ เป็นเด็กกำพร้าที่ถูกนำมาเลี้ยง แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เติบโตมาโดยไม่มีความรัก ไม่ไม่ได้ถูกรักค่ะ แค่นี้ก่อน
อืมบอกแค่นี้
ค่ะ อ่า หนูเป็นใคร
ผมเล่นเป็นที่เขาว่ากันว่าพ่อแสนดีแต่ว่าแต่ว่า
เป็นคุณพ่อเหรอคะ
เล่นเป็นตอนเด็ก
เป็นเด็กโอ้
อ๋อ
วัยเด็กคุยเก่งนะครับ พอโตมาไม่ค่อยพูดเท่าไหร่
พูดไม่ออก
เออ
อ่า เป็นเป็นคุณพ่อวัยเด็ก
ใช่ครับ
ครับมา
อืม
ใครพุ่มกับค่ะ
ผู้กำกับครับ
เรามีผู้กำกับสองคน
มันครับมันมันมันเป็นความมันเป็นเป็นหนัง thriller นะครับและถึงขวัญแล้วก็ผสมกับความเชื่อเรื่องพญานาค มันจะมาอยู่ด้วยกันยังไงอันนี้ต้องรอติดตามชมครับ
มันพวก ซี จี มันจะเยอะไหมคะพอเกี่ยวกับ
อันนี้
ตั้งแต่ต้นจนจบ
อยู่ในช่วงที่สำคัญใช่ครับผม
แสดงว่านักแสดงทุกคนต้องเจอ ซี จี
ไม่ครับ ไม่ทั้งหมดครับ
แค่บางคนครับ
บางคนด้วย
เราจะเดินเรื่องราวยังไงคะ
เดินเรื่องราวในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ผ่านกลุ่มเสรีไทย ซึ่งทารินก็คือเจมมานะครับผมเข้ามาอยู่ในครอบครัวนี้แล้วมันเกิดเรื่องการตายของคนในครอบครัวมันก็ต้องสืบหาว่าฆาตกรคือใครแล้วเขาจะต้องเลือกระหว่างผู้หญิงหรือว่าอุดมการณ์ของเขาครับ
นักแสดงในเรื่องเป็นเป็นเด็กวัยรุ่นหมดเลยนะคะเราต้องมีการอธิบายเรื่องความเชื่อเหล่านี้ให้น้องเข้าใจยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่นักแสดงก็มีความเชื่อค่อนข้างกันเยอะแล้วครับก็อธิบายความเชื่อเออมันมันมันเป็นแล้วแต่คนด้วยครับที่แล้วแต่ใครว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับบางคนก็ศรัทธามากบางคนก็อาจจะไม่ได้เชื่อเลย
อยากถามใครเป็นพิเศษ
เอาชื่ออะไรเอาแต่ละคนถามว่าเออแต่กี้ยังบอกไม่หมดนะว่าใครเล่นเป็นอะไรบ้าง
ครับ
ครับผมรับบทเป็นประนตวัยหนุ่มเช่นเดียวกันครับ
พ่อมีหลายคนเนาะ
พ่อมีตั้งแต่
เจนเลย
พ่อมีสาม
หลายเจนมากครับพ่อหลายเจนมาก
ค่ะเชิญครับใครที่ยังไม่ได้บอกเอ้ยเล่น
บอกใครเล่นเป็นอะไร
ไม่ได้บอกเราสองคนเลยไหมเออสองคนเลย
โอเคครับผมคือผมสองคนครับผมผมรับบทเป็นอาทิตย์ครับผม
ผมรับบทเป็นธเนศครับ
ครับก็คือหนึ่งในกลุ่มเสรีไทยร่วมกับพี่เจมส์นะครับ
ใช่ครับ
ที่จะไปปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ครับผม
ครับ
ผม
ใครต่อ
การการการเป็นเล่นอะไร
พี่คนสวยคนนี้
โอ้เก่งมากค่ะการรับบทเป็นซ่อนกลิ่นวัยสาวค่ะ
อ๋อเป็น
มีหลายเจน
มีหลายเจนมีเด็กมีเด็กด้วยนะคะซ่อนกลิ่นมีเด็ก
ใช่
วันนี้ไม่ได้มาค่ะ
ผม
อ่ะ
ครับผม character ยังบอกไม่ได้ครับขออุบไว้ก่อนแต่ก็จะเป็นคนที่ support ทารินกับทินตาครับในเรื่อง
ครับ
เจมามีคนเดียว
ใช่ครับผมเล่นเป็นคนเดียว <laughs> ทารินมีผมคนเดียวโตเลยครับโตเลยมาถึงปุ๊บก็เล่นเลยครับ
ค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะพัชชานะคะก็เป็นตัวละครลับเหมือนกันแต่รับรองว่าเรื่องนี้นี่สนุกแน่นอนค่ะรับรองว่าจะต้องเซอร์ไพรส์แฟนคลับมากๆแน่ๆ
รับรองอย่างหนึ่งนะครับทุกคนหล่อทุกคนสวยครับ
นักแสดง ทุกคนเตรียมตัวตั้งรับกับอากาศนี้ยังไงบ้างคะ
วันนี้ซ้อม
ใช่ตะกี้ยังคุยกับพี่นกว่าซ้อมซ้อมออกกองครับ ก็ basic ครับดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็กินน้ำดื่มน้ำเยอะๆครับเพราะจริงๆเราเคยเจออากาศแบบนี้อยู่แล้วแหละก็แค่แบบ ทำให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมในการดูแลตัวเองอะไรเงี้ยพักผ่อนให้เพียงพอครับแล้วผมเชื่อว่าพอเราเล่นจริงอ่ะเราก็คงลืมความร้อนไปแหละครับ ใช่ไหม
ราชบุรีครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นราชบุรีเอ่อส่วนใหญ่เกือบครึ่งเอ่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่องครับอยู่ที่ราชบุรีครับ ก็จะมี ก็จะมีบ้านบ้านหลักอยู่ที่ราชบุรีแถวแถวโพธารามครับ
ก็คือจะถ่ายแบบกลางวันหรือว่ากลางคืน
มีหมดเลยครับ
ทั้งวันป่ะพี่
ทั้งวันเลย
ทั้งวันทั้งวันเลย
ทั้งวันทั้งคืนครับ
ทั้งวันทั้งคืน
เราต้องอยู่กับมันให้ได้ค่ะ
อยู่กับมันไม่ได้
มีแผนที่จะออกฉายแล้ว
ใช่ครับ เจ็ด เดือนสิบเอ็ด
เอางั้นเลยเหรอ
โอ้
พรุ่งนี้เราถ่ายแล้วค่ะ
ตอนนี้เท่าที่วางแผนไว้ค่อนข้างจะเป็นไปตามแผนตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มเริ่มตั้งแต่การเขียนบทการคัดเลือกนักแสดงรวมทั้งตอนนี้เตรียมงานทุกอย่างค่อนข้างจะพร้อมรวมทั้งมีการคุยกับทาง ซี จี เป็นบริษัทแพทแพท ครับผม ก็ค่อนข้างจะเป็นในทางเดียวกัน
เราเรามีโลโก้เทวาเออันนี้ด้วยนะคะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะเนี่ยเนี่ย ต้องต้องมีทุกเรื่องค่ะ
ใช่ครับผม ยังไงต้อง
ต้องเด่ง
สืบสานงานหม่อม
เป็นตัวละครลับหรือเปล่า เป็นตัวละครอยู่ในที่ลับ
เออ
อ่ะสุดท้าย ฝากค่ะ
ได้ก็อยากจะฝากหนังภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์นะครับคือต้องบอกว่านี่เป็นภาพยนตร์ที่ผมรู้สึกว่าส่วนตัวเนี่ยมีเสน่ห์มากๆนอกจากจะเล่าถึงอยู่ในยุคของสงครามโลกครั้งที่สองแล้วเนี่ยครับยังมีเรื่องของตำนานของพญานาคด้วยนะครับผมว่าพอสองเรื่องนี้มาเจอกันแล้วตัวละครนักแสดงหลายๆท่านเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าน่าดูแล้วตัวเองก็ตื่นเต้นมากที่ได้รับเล่นเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากคนดูฝากทุกๆคน เชียร์และให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับเราจะทำให้เต็มที่เลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อแล้วก็นางเอกใหม่เลยครับผมน้องนิยา
ค่ะก็อันนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของนิยาเลยค่ะแล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่เล่นเป็นบทนำเรื่องแรกด้วยค่ะก็ค่อนข้างตื่นเต้นมากๆที่ได้เล่นกับพี่เจมส์แม่นกแล้วก็นักแสดงหลายๆท่านค่ะเพราะแต่ละคนเนี่ย พี่นกนะคะ
เรียกพี่นก
เพราะว่าทุกคนก็คือมากฝีมือมากๆเก่งมากๆและรับรองว่าพวกเราจะตั้งใจค่ะเต็มที่มากๆกับเรื่องนี้ค่ะฝากด้วยนะคะ
เย้ ขอบคุณครับ
นะครับ
ค่ะ